สวัสดีครับ สำหรับเหรียญ 5 บาท รัชกาลที่ 9 ที่มีราคาสูงในลำดับต้นๆ ที่นักสะสม แสวงหา เก็บสะสมกัน ก็คงจะมีปี 2540 อยู่ด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งจากราคาที่ซื้อหากันนั้น จะมีราคาค่อนข้างสูง จึงทำให้มีเหรียญปลอมทำเลียนแบบขึ้นมาในหลายรูปแบบ ในคลิปนี้ผมก็จะได้นำเหรียญ 5 บาท ปี 2540 ซึ่งเป็นเหรียญปลอม ที่ทาง FC จากกาฬสินธุ์ได้ส่งเข้ามาให้ดูอยู่ 3 แบบ มาให้ได้รับชมนะครับ โดยในแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ถ้าดูห่างๆ ก็จะมองเห็นเป็นเลขปี 2540 แต่ก็ยังจะพอเห็นรอยจางๆ ที่มีสีที่แตกต่างกับผิวเหรียญในส่วนอื่นๆนะครับ ตรงหางของเลข 4 จะดูเป็นเส้นเฉียงเอียง ตรงปลายหางของเลข 5 หางจะดูเหมือนถูกตัดหายไปนะครับ ช่องว่างระหว่างหางของเลข 5 กับหางของเลข 4 นั้น ก็จะดูมีรอยที่กินลึกลงไปในผิวเหรียญนะครับ ซึ่งจากจุดนี้เองนะครับ เราก็ยังจะพอดูออกว่า น่าจะเป็นเหรียญ ปี 2550 ที่ถูกนำมาดัดแปลง ตรงหางของเลข 5 ตัวที่ 2 ออกไปให้ดูเหมือน เป็นเลข 4 ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้อง ดูจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถที่จะ มองออกได้ ในเบื้องต้นเลยนะครับ ถัดมา ในเหรียญที่2นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ มีสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มองดูห่างๆ ก็จะเห็นเป็นเลข 2540 นะครับ แต่เมื่อลองมองดูตรง ตัวเลข 2540 นั้นแล้ว เราก็จะเห็นรอยขีด รอยแต่ง ตรงปลายหางของ เลข 5 และเลข 4 นี้นะครับ ปลายหางของเลข 4 ดูเป็นเส้นตรงขึ้นมา และมีรอย ระหว่างหางของเลข 5 และตรงเลข 0 ด้วยนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ ทำให้เรามองออกได้ว่า มีการดัดแปลง เหรียญของปี 2550 นะครับ ให้ดูเป็นเลข ปี 2540 นะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องพิจารณา ดูในจุดอื่นๆเพิ่มเติม เราก็สามารถ มองออกได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เหรียญที่ 3 นะครับ จะเป็นเหรียญที่มีสภาพ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มองห่างๆก็จะเห็นเป็นเลข ปี 2540 นะครับ ซึ่งก็จะมีสีของผิวเหรียญ ที่ดูสม่ำเสมอกันตลอดของเหรียญด้านนี้เลยนะครับ ตัวอักษรและตัวเลข มีการสึก และแลดูมีความหนาขึ้น ตัวเลข 2540 ดูเป็นธรรมชาติ สังเกตดูไม่ค่อยเห็นร่องรอย จากการขูดการขัด ตรงเลข 5 และเลข 4 ซึ่งก็จะมีผิวที่เรียบสม่ำเสมออยู่นะครับ ตรงจุดหลังตัวสอศาลา จะดูมีความใกล้กับตัวสอศาลา และมีระยะห่าง จากตัวเลข 2 อยู่มาก ลายเส้นกระเบื้องทั้งหมด ดูมีความเด่นชัด ในวงรี ตรงหางของเลข 5 ไทย ก็มองไม่เห็น มีเส้นลายกระเบื้องอยู่ด้วย ที่หลังของเลข 5 ไทย ก็จะไม่มีรอยของลายกระเบื้อง ตรงช่องว่างระหว่างหัว และตัวของเลข 5 ไทย ก็ไม่เห็นมีลายกระเบื้องอยู่ด้วย ตรงช่องว่าง หลังสระอา และหัวทอทหาร ก็ไม่มีเส้นลายกระเบื้อง ให้เห็นนะครับ ตรงปลายหาง ของเลข 5 อาราบิก ก็จะเห็นเป็นเส้นลายกระเบื้อง ซ้อนขึ้นมา จนถึงขอบเหรียญนะครับ แต่ ตรงช่องว่าง ระหว่างหัวของเลข 5 ไทย กับหัวของบอใบไม้นั้น เรายังจะเห็น เส้นลายกระเบื้อง ในแนวตั้งขวาง อยู่หนึ่งเส้นนะครับ ซึ่ง จากจุดนี้เองนะครับ ทำให้เราพอรู้ว่า เหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญของ ปี 2540 ซึ่งก็น่าจะเป็น เหรียญของปี 2550 ซึ่งเป็นพิมพ์ที่มีความใกล้เคียง กับเหรียญปี 2540 เป็นอย่างมาก และ นำมาดัดแปลง ให้ดูคล้ายปี 2540 ซึ่ง เหรียญนี้ ถ้านำมาขายผ่าน เว็บไซต์ออนไลน์ ซึ่งถ้ามองแค่รูปถ่ายแล้ว อาจถูกมุมแสง ปิดบัง ในจุดที่เป็นจุดสังเกตหลักๆ จนทำให้ มีการซื้อขาย ในราคาสูงเกิดขึ้นได้นะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับ ผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ